สวัสดีจ้าพ่อพี่น้องชาว เอฟ ซี ของยายสุสุขุสุขคนนะคะเนาะ มื้อนี้ยายสุสิมาเว้าเรื่องประวัติของยายสุอา ได้มาอยู่ประเทศสวีเดนเนี่ย มันเป็นจังไดมาแบบใดพี่น้อง ยายสุมากับลูกกับหลานพี่น้องหลานสาวเพิ่นเอามาเนาะ มาครั้งแรกครั้งแรกมาเก็บหมากไม้พี่น้องมาเก็บผลไม้มาเก็บบักแบพี่น้อง เออเก็บหมากแบเก็บหมากเลงอนเก็บเห็ดพี่น้องเออเนาะตอนตอนยายสุมาตอนนั้นพี่น้องสองพันแปดพี่น้อง เงินราคาเงินน่ะยังเป็นราคาอยู่พี่น้องเงินน่ะเงินนี่ เงินห้าบาทพี่น้องตอนนั้นบาทหนึ่ง บาทหนึ่งสวีเดนเท่ากับห้าบาทบ้านเฮาพี่น้อง อุ้ยมันแต่เด้พี่น้อง วันนี้ ก็เลยมาอยู่หกเดือนพี่น้องคะมาอยู่หกเดือน มา เบิ่งหลานหน่อยแน่ตอนนี้เขาเป็นสาวแล้วพี่น้องมาเบิ่งเขาพาเขาไปโรงเรียนปั่นจักรยานลงคอยพี่น้องบัดขาขากลับเนี่ยโอ้ยบืนขึ้นโน่นพี่น้อง นี่แต่ว่าจักรยานเขามันเป็น มันเป็นจักรยานเกียร์ไหมพี่น้องแบบว่าเขาถีบปึ๊กมันก็แล่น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 ไปเลยเออแต่ว่าแต่ว่าขากลับบืนขึ้นโน่นนะพี่น้องเมื่อยคือเก่าได้จุงพี่น้องเอออันนี้ประวัติของยายสุพี่น้องค่ะ มาอยู่สวีเดนนี่ อ่าเก็บหมากไม้ ได้หกเดือนแล้วก็เลยกลับเมืองไทยพี่น้อง มานี่หลานสาวก็หาฝรั่งให้อยู่ดอกเพราะยายที่เอาปัจจุบันนี่ล่ะพี่น้อง ว้ายมาหอดดงมันแล้วเพิ่นบ่เอาก็บ่ก็ก็บ่เสียใจพี่น้องตอนแรกนะ ยายสุก็เลยกลับไปเมืองไทยพี่น้องก็เลยเออตอน ไอ้อัน ไอ้เพื่อนเพื่อนเพิ่นมาหลายเด้มื้อยายสุสิกลับเมืองไทยเนี่ยเพิ่นมาเลี้ยงส่งเนาะไอ้อันหลานเขยพี่น้องหลานเขยเก่าเพิ่นมาเลี้ยงส่ง อ่าบัดนี้เพิ่นก็บอกหมู่พวกเพิ่นหลายๆมากเพิ่นก็ผู้นั้นก็เอาอันนั้นเอานี่มาให้แน่พี่น้องเฮาก็ หอบเมียเมืองไทยบ่ได้เนาะเพราะว่ามันเป็นวันเกิดเฮาพอดีเด้พี่น้องเพราะว่ายายสุสิกลับ อ่ายายสุกลับ มิถุกรกฎายายสุบินกลับเมืองไทยอ่ากรกฎายายสุบินกลับเนาะเดือนวันเกิดของยายสุเดือนเดือนมิถุนาอืม บัดนี้บัดขากลับเพิ่นก็เลี้ยงส่งอีกเนาะพี่น้องเขาเลี้ยงส่งอีกเฮาก็เลยไอ้ ไอ้เพิ่นก็เลยอั่น หมู่พวกนี่เลยมาหาพี่น้องก็เลยว่า ผู้หญิงเขาผู้หญิงกับฟังภาษาบ่ดอกพี่น้องแต่ว่าหลานสาวบอกให้ฟัง ผู้หญิงเขาก็ดีปานนี้เขาเป็นคนขยันแต่พัดมาเขากลับไปหาเก็บหมากไม้เขาบ่ได้มานั่งอยู่ซื่อๆอันนี้ อ่า ภาษาอีสานเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ายายสุบอกไทยมันตกลาวบอกลาวมันตกไทยพี่น้องเออ <laughs> บัดนี้ ยายสุก็เลยว่า ชีวิตของคนเฮาพี่น้องมันบ่แน่บ่นอน กลับไปอยู่เมืองไทยเราบ่ไปนำ เราก็ว่าเราบ่เอาเฮา หลานสาวก็เลยถามว่า เจ้าเสียใจบ่ยาย ยายสุเลยว่าบ่บ่เสียใจ เพราะว่าได้มาเหยียบถิ่นของมันแล้วพี่น้องมาเหยียบดงมันน่ะดงของฝรั่งเนาะเมืองฝรั่งแม่เนาะแม่นบ่เออก็เลยว่าบ่เสียใจ บัดนี้ เออบ่เสียใจก็บ่เป็นหยังคันซั้นเจ้าก็กลับบ้านแบบบ่เป็นหยังดอกยายว่าซั่นว่า เพราะว่าคือมีคนสิมาเอาเฮาอยู่พี่น้อง แต่ว่าเขาเมาคักยายสุบ่เอายายสุหนีหนีจากคนไทยเนี่ยเพราะว่าคนไทยมันกินเหล้ามันเมา เออ ก็เลยหนีหนีจากคนเมาเฮาสิมาเอาคนเมามันเป็นไปบ่ได้ยายสุเลยบ่เอา อืมคันว่าเรียกก็บ่แม่นพี่น้องเพราะว่าเฮามาหาคนดีอะพี่น้องเออเนาะมันนี่ก็คนที่เฮาสิเอาเขาเขาบ่เอาเฮาแม่นบ่เออก็คือพ่อใหญ่ปัจจุบันนี่ล่ะพี่น้อง เออ ตอนนั้นเราบ่ทันได้เอายายสุเด้เราบ่ทันได้ตัดสินใจเอามาอยู่นำบัดนี้ยายสุก็เลยกลับไปเมืองไทยได้สองเดือนพี่น้องสิคิดแนวใดบุเลยบอกหลานสาวหลานสาวเลยโทรไปบอกว่ายายเจ้ามีสิทธิ์อยู่ดอกว่าซั่นว่าเราสินำเจ้าไปอยู่ว่าซั่นว่าห่วยมาก็มาตัวว่ะเพิ่นก็เลยมาพี่น้องเพิ่นก็เลยไปเมืองไทยเนาะไปอยู่เมืองไทยเพิ่นก็ไปเพิ่นไปเมืองไทยสามอาทิตย์พี่น้อง อืมไปเมืองไทยสามอาทิตย์เพิ่นก็เลยพายายสุไปเที่ยวเกาะช้างพี่น้องอืมไปเที่ยวเกาะช้างครั้งแรกในชีวิตที่แม่ยายสุมาลีได้ไปเกาะช้างพี่น้อง เออ อยู่เมืองไทยซื่อได้พี่น้องบ่ได้ไปเที่ยวไสเออเนาะก็เลยไปเที่ยวก็เลยไปเที่ยวเกาะช้างเอาลูกชายหลาไปนำพี่น้องณปัจจุบันนี้เราก็ไปเป็นเทวดาแล้วล่ะอืมเนาะจังค่อยมาเว้าต่อคลิปใหม่พี่น้องอันเรื่องของลูกชายมานี่ยายสุก็เลย อ่าก็เลยเออมาก็มาตัว มาก็ก็โอเคอันให้ไปนำก็เลยว่าจั่งซี้พี่น้องเชื่อบ่พี่น้อง ยังมีคือคือคือมันยังมีปัญหาหลายอย่างอยู่เด้พี่น้องเออก็ไป ไปเที่ยวก่อสร้าง กลับคืนมาเพิ่นก็เลยว่า ฉันคิดว่าสิเอาเขาไปนำว่าซั่นว่า เออบัดนี้เพิ่นก็เลย แต่บัดนั้นบัดไปเที่ยวนำกันแต่ไอ้ไอ้ไปเที่ยวนำกันก่อสร้างเอาลูกชายไปนำล่ะพี่น้องเข้ากันดีดีอันพ่อใหญ่กับอันลูกชายนั่นน่ะเข้ากันดี เออเล่นหยอกกันพี่น้อง อืมเนาะฮักเราเลยว่าเราฮักเราฮักลูกชายเฮาเนี่ย เออเฮ้แม่นเฮ้แม่นบุญของลูกชายเขายังค่อยตัดสินใจเอาเฮามาอยู่นำกันเลยว่าจั่งซี้พี่น้องเนาะเราก็ฮักของเราตลอดจนว่า เสียชีวิตนี่เราให้นำเลยพี่น้องให้นำลูกชายของยายสุนี่เนี่ยพ่อใหญ่นี่มันต่อนี่ล่ะพี่น้องก็คือแบ่งไว้ถ้าเว้าคลิปอื่นพี่น้องเว้าคลิปเดียวมันมันสิจบก่อน <laughs> เออมานี่นั่นล่ะพี่น้องคะยายสุก็เลย คิดว่า เออในเมื่อเฮามาอยู่แล้วเขาบ่เอาเฮาสิเฮ็ดจังไดเฮาบังคับเขาบ่ได้แม่นบ่กลับไปพี่น้องเพิ่นเลยกลับขึ้นมากลับขึ้นมาแล้วเพิ่นก็เขียนกระดาษส่งไปให้พี่น้องเพิ่นก็อีเมลส่งไปให้เฮาเนาะสมัยก็สิมันส่งอีเมลเนาะเออซุมื้อนี้ก็ส่งอีเมลคือเก่าเลยพี่น้องแบบว่าแต่เฮาไปปริ้นออกไหมพี่น้องนั่นล่ะมันก็เลยเขาเลยแฟกซ์เออสมัยก็สิเขาใส่แฟกซ์เนาะเออแฟกซ์บ่แม่นอีเมลเดียวก็จียายสุบ่เคยมีจีหมอกอีเมลเทียพี่น้องก็จะมันนี่มันก็เลยแฟกซ์ไปให้ ก็เลยไปให้ไปอันสถานทูตเขาให้เขาแปลภาษาให้อย่างซั่นจั่งซี้พี่น้องยายสุก็เลยได้เดินเรื่องมาอยู่ถาวรนำเลาพี่น้อง เออนั่นแหละพี่น้องก็คือมาอยู่ตอนเพิ่นเดินเรื่องมาก็คือมาอยู่สองพันแปดพี่น้องพศสองพันแปดนั่นล่ะอืมนั่นแหละพี่น้องค่ะ อันนี้คือประวัติของยายสุเด้อค่ะเด้อณตอนนี้ก็มาอยู่ประเทศสวีเดนสิบห้าปีปีนี้พี่น้อง แต่ว่าจังมาเว้าชิปใหม่พี่น้องอย่ามาสิมีสิมีสิมีพี่สองพี่สามไปเรื่อยๆพี่น้องเฮาก็คือเฮาจะอัดเทละคือมันจะอัดโดนบ่ได้พี่น้องมันจะมันจะเอาไปลงบ่ได้เนาะคือนี่ล่ะพี่น้องคะอันนี้คือชีวิตจริงของยายสุพี่น้องคะอยู่เมืองไทยนี่ลำบากมาก มาอยู่นี่ยายสบายเจ้าของสำบายเด้อพี่น้องเด้อเออ บอกเลยว่าพี่น้องคะไผบ่ฮู้ก็ให้มาเรียนรู้อยู่ประเทศสวีเดน พี่น้องคะขอบพระคุณทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาเป็น เอฟ ซี ของยายสุเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆฝากช่องของยายสุในเด้อค่ะช่องยายสุมาลีสวีเดนอ่าอ่าผ้าเล่นผ้าหัวท่องเที่ยวไปเรื่อยๆพี่น้องเออเนาะมันก็เป็นแบบว่าอ่ายายสุมาลีชาแนลเออก็คือเป็นช่องของเจ้าของเฮ็ดขึ้นเอาเองพี่น้อง อยากมีช่อง YouTube นำเพิ่นก็เลย เข้ามาเรียนรู้เข้ามาเล่นเฮ็ดปูปูปลาปลาเจ้าของไป ขอบคุณนะคะเด้อฝากเด้อค่ะเด้อฝากยายสุมาลีตาดำๆเด้อค่ะ เพราะว่าคือคือน้องอุ๋งเด็กน้อยตาดำๆยายสุมาลีตาดำๆเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะโอเคค่ะบ๊ายบาย